ดูไว้เดี๋ยวไปอาบน้ำ ดูให้ดีนะไว้ให้มันหลุดไปต่อ บอกดิซ้ายหน่อย
คุณเผาคะ คุณเผาต้องช่วยหวานนะคะ อย่าให้พวกมันมาทำอะไรหวานนะหวานกลัว ถ้ามันหยิบได้สวยซ้ำสวยซ้อนแบบนี้นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
เจอตัวยายหวานหรือยังคะ
ยัง
แล้วแล้วจะเกิดอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
อ่าคงจะไม่อะครับเพราะว่าผมเองก็เช็คดูหมดแล้วครับ
อาจจะนี้ให้แววคนรถเนี่ยจะไปไปใกล้ๆเนี่ย
แล้วแจ้งความหรือยังคะ
ก็ตำรวจอยู่ในบ้านเราแล้วไงคะ
อ๋อ
ผมว่าเดี๋ยวนะครับผมว่าคิดในแง่ที่ดีไว้ก่อนนะครับบางทีทรงเผ่าเนี่ยอาจจะพาเมียวดีเขาไปเที่ยวที่ไหนต่อก็ได้ครับ
แล้วทำไมต้องปิดมือถือด้วยล่ะคะจะโทรมาบอกสักนิดก็ไม่มีอ่ะอย่างเงี้ย
ฮัลโหลสี่สี่เก้าเก้าเก้าตรงครับ ฮะ ก็ฟังไม่รู้เรื่อง
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นี่บ้านคุณธนงนะคะ คะ จากไหนล่ะคะ คะ
อย่าทำอะไรพวกเขานะคะใครโทรมาคะอย่า อย่าค่ะอย่า
ถ้ายังอยากให้ญาติยังอยู่อย่า ไม่ยอมเยอะนะวะ ฟังนะ ถ้ายังอยู่ยังยืนยงไทยอยู่ได้ยืนยงไอ้ ไม่ใช่วะเดี๋ยว ฟังอีกครั้งสุดท้ายเลยนะ ถ้ายังอยากให้ญาติยังอยู่อย่าแจ้งความเข้าใจไหม เราจะโทรมาใหม่
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
โอ้ย บอกเราให้ระวัง โอ้โห
มันจับตัวพวกเราไปเรียกค่าไถ่ค่ะ
ยังไงวะ
มันหายไปไหนเสียงอ่ะ มันน่าจะมีนะ
นี่นะเนี่ยโอ้โหมานอนหลับอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยคนอื่นก็ตกอกตกใจหลับอยู่คนเดียวนะโอ้ย
ฟ้าลั่นก็นี่เขาเป็นลมเป็นลมเร็วช่วย
ไปดูเลย
ตายแล้วโอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงอะไรไปมา เอามาเลย
แล้ว ไง
เปิดตัวหน่อยพี่เนตรมา แยกเข้าแค่นี้อ่ะ นี่ มึงคงรู้เลยว่ากูโทรไปหาคุณแม่มึงเอาป่ะ บอกคุณแม่มึงแล้วว่าพวกมึงสบายดี
แล้วโทรบอกโทรบอกแม่ฉันหรือยังอ่ะมีเบอร์ป่ะเดี๋ยวฉันจะบอกให้หกสามแปดแปดแปดเก้าเก้าหกสามสองสองสองหนึ่งหนึ่งหกแปดแปดแปดเก้าเก้า
เดี๋ยวคุณแม่มันก็บอกคุณแม่มึงเองแหละโถ่ เดี๋ยวเฮ้ยพวกเรา เรียกค่าถ่ายพวกนี้ดีว่าเท่าไหร่ดีวะ เดี๋ยว ไอ้รูปหล่อเนี่ยสองล้าน <laughs> ส่วนไอ้นี่เป็นเมียก็สองล้าน
ฉันไม่ใช่เมียเขา
เรื่องของมึง ไอ้นี่เผื่อฟุกเอาสักหนึ่งล้านเบ็ดเสร็จก็ห้าล้าน เอ๊ะคิดว่าคุณพ่อมึงจะมีจ่ายไหมห้าล้านเนี่ย
นี่แยกจ่ายมันรายคนไม่ได้เหรอโทรบอกแม่ฉันสิที่เบอร์เมื่อกี้ที่ฉันให้อะนะรับรองแม่ฉันเอาเงินมาให้สองล้านแน่ๆเลย
เฮ้ยเจ้าตั้งห้าล้านไอ้นี่เจ้าจะตัดปากมึงเป็นคนแรกแล้วส่งมาให้คุณแม่มึงดูเป็นคนแรกเลย เฮ้ย ดูพวกมันไว้ให้ดี ถ้าใครคิดหนีนะฆ่ามันฆ่ามัน <laughs> มีอะไรไหม นะ อะไร
มือถือครับ
ดีถ้ามันคิดหนีฆ่ามันฆ่ามัน
บางทีอาจจะเป็นพวกขี้ยาท้ายซอยก็ได้นะแม่ที่ลักพาตัวเหมียวไปอ่ะ
ยังไงยังไงก็ขออย่าทำร้ายคุณคุณของเราก็แล้วกันน่ะ
วิ ฟื้นแล้วค่ะ สงสัยร้อนจนฟื้นเลย
หวานเป็นยังไงบ้างคะ
ยังไม่ทราบเลยค่ะ
โอ้เอ้ยแต่หวานของแม่ ป่านนี้จะเป็นยังไงมั่งก็ไม่รู้
เขาว่านะ ทุกคนกลับไปพักผ่อนกันเถอะ
นี่ฟ้าลั่น ไม่เป็นห่วงเพื่อนเลยเหรอฮะ
โอ้นายจะไปห่วงมันทำไม ยังไงนะอิกตามันก็ช่วยนายกับคุณหวาได้อยู่แล้วมันทำได้ครับเชื่อมือมันน่ะ
ฮัลโหล
ขอพูดกับไอ้ฟ้าลั่นหน่อยบอกว่าผู้ใหญ่จะพูดด้วย
อ๋อ เจ้าเจ้า รอกำเดียวนะเจ้า ฟ้าลั่นฮับโทรศัพท์ของผู้ใหญ่ เข้าใจเว้ย
เออ พวกเรา ได้ย้ายกันกันพรุ่งนี้ว่างไหมนะดีไหมฮะ
เออพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะคะวันนี้แยกย้ายกันกลับไปก่อนดีกว่า
ค่ะแต่ถ้ามีอะไรคืบหน้านะคะรีบโทรบอกดิฉันทันทีเลยนะคะ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะลาเลย
ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมขอนอนห้อยเผามันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเผื่อพวกนั้นก็โทรมาอีก
อ๋อได้ได้ได้
ใช่
ได้
ค่ะต้องลาจริงแล้วเลยนะคะค่ะอย่าลืมโทร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮะ
นี่นี่เบาๆกันหน่อยคุยโทรศัพท์ไม่รู้เรื่องเลย
เอามาไป
ต่อนะคืออย่างเงี้ยผู้ใหญ่เออเนี่ยสงสัยกระแตมันคงถูกพวกลักทำยาเมาจับตัวไป มันบอกว่าถ้าไม่ให้เงินมานะ มันอยากจะฆ่าให้ตายให้หมดทุกคนเลย เออ ฮะ
โธ่ คุณเผา โธ่มิว คุณหวาน
จะพูดทำไม
เพิ่มมาอีกเสียงไม่หายไปอีกเสียงเลย หายไหน
ใช่
เออ ไม่มี
หายไปไหนค่ะ อยู่นี่
อ้าว
อ้าว
ไปลงไปค่ะ
เป็นลมอีกแล้ว
โอ้
จริงโอ้ตายแล้ว
เอาดูดูดูลงไป เนี่ยเนี่ยมันเป็นทั้งทั้งคืนทั้งคืนไปไหนฮะ
รักเป็นเช่นใด ไม่เคยรู้
นาย นาย นายหลับหรือยังอ่ะ
ยัง
เมื่อเย็นวานอ่ะ นายบอกว่ามีเรื่องจะคุยกับเราอ่ะ มีเรื่องอะไรเหรอ นาย ไม่มีอะไรพูดมาเร็วสิ
ก็ ฉันจะคุยกับเธอเรื่องในอันนั่นแหละ